สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาเด้อมากินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่นำกันพี่น้อง อ่อมกระดูกแก้วฮ้อนๆพี่น้องเห็น ควันหุยๆบ่พี่น้องนี่ กระดูกแก้วพี่น้อง มาเด้อ ใส่ดอกแค ผักกาดขาวพี่น้อง ไปตลาด ผักกายากยาก ผักอีตูต้นหอม แซ่บ แม่ไปโศกเฮ็ดเอง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บ ถ้วยใหญ่ๆ ควนหุยๆพี่น้องนี่ อืมมีดอกแคพร้อม ยังฮ้อนพี่น้องมาเด้อ พี่สาวส่งมะม่วงกวนมาให้ สิบ สิบสามกล่อง พี่สาวอยู่ลพบุรี พี่สาว เอื้อยนั่นแหละเอื้อยฮัก เปิดน้ำทิ้งไว้ <laughs> น้ำล้นพี่น้อง เปิดน้ำในห้องน้ำทิ้งไว้ ทำความสะอาดบ้านมาท่านแล้วหิวข้าวก่อน ไปส่งของให้ลูกสาวอยู่ระยอง เอื้อยของเพชรโชค อืม เด้อฮ้อนๆพี่น้องเด้อ เฮ็ดเสร็จใหม่ๆ เขามาขายสละ สละสิแก่แล้วห้าสิบบาทเด้อพี่น้องนี่ ขายอยู่ข้างๆในซอยนี่แหละ โอ้ยมีแห้งเด้ งานบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยจักมื้อใดสิได้เฮ็ดดอกโควิดนี่ก็ได้ แต่เบิ่งวันจันทร์ อืม แซ่บ ผักหลายๆใส่ผักหลายๆพี่น้อง เวียดนาม